อ่าสวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ ขออนุญาตสักครู่เมื่อกี้ <laughs> ลืมปิดเสียงก็เลยเอามือไปแตะปิดเสียงนะครับอ่ะวันนี้วันอังคารแล้วนะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ ยี่สิบวันยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะครับ สถานการณ์ก็ยัง ยังปกติดี <laughs> นะครับยังไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่ถ้าเออมีการระบาดรอบสองนี้ก็คงแย่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับอ่ะมา มาเจอเรื่องกลุ่มนี้กันนะครับกลุ่มนี้คือสองห้าห้า ห้าห้าสองผู้มั่นใจในปัญญาแห่งตนนะครับก่อนอื่นก่อนจะเข้าเลขคู่เนี้ยพอดีว่าในในชั้นเรียนนะครับในชั้นเรียน ที่เป็นกลุ่มไลน์นะครับก็มีการถามว่าเออถ้าเลขเป็นรหัสและการสลับตำแหน่งทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปไหม ก็มีส่วนครับ คือมันมีส่วนคือถ้าเชิงลึกจริงๆมันมันเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่าตำแหน่งหนึ่งก็คือมันจะ มองได้ว่าเออตรงเนี้ยเป็นเลขเนี้ยตรงนี้เป็นเลขนี้ยกเว้นกรณีที่ตำแหน่งมันเลขเดียวกันอย่างอย่างการที่เรามองเลขสามตัวเนี่ยมันจะมีห้าอยู่ตรงกลางใช่ไหมอันนี้ห้ามันยังเป็นตำแหน่งเดิม ก็ยังมีความเป็นเป็นนั้นอยู่ที่ที่เดิมแต่ว่า ไอ้ตัวสองไอ้ตัวห้าที่มันสลับกันเนี่ย มันก็เปลี่ยนอย่างเช่นสองห้าห้าห้าสองเนี่ยอย่างในกลุ่มเนี้ยถ้าถามว่าคนไหนมีความหนักแน่นมากกว่ากัน อ่ะก็ต้องเป็นสองห้าห้าเพราะห้ามันก็ดูหนักแน่นมากกว่าสองอยู่แล้วใช่ไหมถ้าเป็น แล้วคนไหนเนี่ยที่มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยหรือ เอื้อหนุนกว่ากันคือทั้งสองคู่ ก็จะคือเลขสองคือทั้งสองอย่างเนี่ยเขาจะมีความหมายทางเดียวกันแต่ถ้าฟิกไปในทางเด่นของเลขใดเลขหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะมองเลขนั้นเป็นหลักก่อนอันนี้มันต้องเป็นเชิงลึกมันต้องวิเคราะห์กัน รอบหนึ่งแต่ถ้าถามว่าอย่างที่ผมรีวิวนี่คือผมรีวิวภาพรวม นะครับให้ชมกันแต่ถ้าจะจะลึกขนาดนั้นมันต้องมีพื้นฐานอะไรหลายๆอย่างก็ต้องค่อยคุยกันทีหลังนะครับอ่ะโอเคมาวันนี้นะครับ ก็มารีวิวกลุ่มนี้แล้วกัน กลุ่มนี้นะครับผมตั้งชื่อว่าเป็นผู้มันมีมั่นใจในปัญญาแห่งตนเพราะว่าสองห้าเนี่ย ด้านหนึ่งเขาเป็นคนที่มีสติปัญญาดีแล้วก็เวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ยเขามักจะมีเหตุมีผลของตัวเองเสมอ แล้วเหตุผลเนี่ยเป็นเหตุผลที่ ถ้าเกิดว่ามีการหักล้างอย่างมีเหตุมีผลเนี่ยเขาก็จะยอม แต่ถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลมาหักล้างความเหตุผลความคิดของเขาเนี่ย ก็จะไม่ยอม เพราะฉะนั้นเขามีเหตุผลที่ที่จะเข้าใจคนอื่นนะได้ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีคนคนหนึ่งสมมุติว่าคนที่ใจร้อนหรือว่าคนที่ มีความคิดอยากนู่นนู่นนี่นี่นี่คือแนวทางมันต่างกันปุ๊บโดยไม่มีเหตุผลมา support เขาเนี่ย เขาจะเถียงใจขาดเลย เขาจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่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  match กันประมาณนี้เลยนะครับแล้วยิ่งมาคู่กับห้าห้าแล้วด้วยเนี่ย คนคนนี้ มีความเที่ยงตรงค่อนข้างสูงว่าห้ามันซ้ำกันสองครั้งนะครับ ในในเคสผมเขียนว่าเป็นผู้มีเมตตาธรรมแต่ความรู้สึกจริงๆคือตอนนั้นมันเขียนนานแล้วล่ะแต่ความรู้สึกจริงคือเป็นคนเถียงตรงมากๆพิถีพิถันในสิ่งแล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องของความคิดนะครับเป็นคนที่ ยึดอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเป็นมากๆในด้านด้อยนะปกติผมจะพูด ด้านด้อยของเลขดีๆอยู่แล้วล่ะ <laughs> นะครับจะจะได้มองได้สองด้านด้วยกัน แล้วคราวนี้ถ้าเกิดมันมาเจอกันปุ๊บมันยิ่งทำให้คนคนนี้ คิดทำอะไรหรือตัดสินใจทำอะไรแล้วมันต้องอืม จะบอกว่าเด็ดขาดไหม คือก็เป็นเด็ดขาดไกลๆนะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าต้องสั่งให้คนนั้นคนนี้ทำแต่คือเขามีรูของเขามี มีกฎของเขามีระเบียบของเขาที่ชัดเจน เนี่ยมีรูปแบบแบบแผนที่มันชัดแล้วชัดมากๆถ้าใครจะเปลี่ยนแปลงคุณเหตุผลคุณต้องแบบ เพอร์เฟกต์มากๆคุณถึงจะมาเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของคนนี้ได้เพราะฉะนั้น ด้านเด่นและด้านด้อยเนี่ยผมมองว่าอยู่ในอยู่ใน อยู่ในเรื่องเดียวกันคือเรื่องของแนวความคิดนะครับเรื่องกลุ่มนี้เลขกลุ่มนี้เด่นจริงๆก็อยู่ในแนวความคิดเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการจัดการการคิดการสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยเขาทำได้ดีเลยนะครับความคิดสร้างสรรค์อะไรเขาทำได้ดีเลย แต่ว่าก็จะด้อยที่ว่าถ้าเขาคิดแล้วทำแล้วหรือมีรูปแบบความคิดนั้นออกมาแล้วเนี่ย ถ้าจะไปขัดเขาเนี่ย คุณต้องเก่งกว่าเขาหรือว่าคุณต้องมีแนวคิดที่มันชัดเจนสุดๆอ่ะถึงจะเปลี่ยนแปลงได้เขาเพราะเขามั่นใจตัวเองมากนะครับเพราะมันยังไงอ่ะ กว่าเขาจะคิดกว่าเขาจะการกรองมันก็ช้าใช่ไหมล่ะแต่พอมันมันช้าแล้วมันละเอียดนะแล้วพอมันออกมาแล้วปุ๊บ คุณจะไปเปลี่ยนเนี่ยคุณต้องมี รูปแบบนะไม่ใช่ว่าคุณจะแบบเฮ้ยไม่ไม่ได้รีบๆอะไรอะไร ไม่ได้กินครับ <laughs> โดนเถียงแน่นอนนะครับอันนี้แหละที่เขาบอกว่าเลขสองห้าหรือว่าห้าห้าชอบเถียงก็ประมาณนี้แหละต้องเข้าใจเหตุของการเถียงด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณจะบอกว่าใช้แล้วเถียงคนใช้แล้วนี่ชอบเถียงเราต้องเข้าใจว่าที่เถียงเนี่ย เขาเถียงว่าเขามีความคิดของเขาเอง แต่เรามีเหตุผลที่มันเพียงพอแล้วไปไปบอกให้เขาเปลี่ยนเขาก็ไม่เปลี่ยนดีครับ นึกออกใช่ไหมเออถ้าเรามีเหตุผลพอผมว่าเขาเปลี่ยน นะครับแต่อาจจะยากหน่อยเพราะเขามั่นใจมากนะครับอ่ะโอเคเรื่องต่อไปวันนี้เอาเรื่องความคิดก่อนเรื่องอะไรเป็นการกระทำเป็นคนที่ทำอะไรผมมองว่า พิถีพิถันและตั้งใจละเมียดละไมแล้วทำอย่างมีสมาธิมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของการเรียนหนังสือการอ่านหนังสือการทำงานอะไรที่มันต้องอาศัยอะไรที่มันต้องทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นหลักเป็นเกณฑ์ ทำได้ดีครับทำได้ดีมากขยันมากขยันที่จะทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกโดยไม่ปริปากบ่นคือเขา ถ้าเป็นแนวที่เขาชอบทำก็ทำ เป็นคนประมาณนี้นะครับส่วน เหมือนเสียงรถยนต์ ส่วนบุคลิกภายนอก จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแต่งตัวเรียบเรียบง่ายนะครับ เรียบเรียบสบายสบายไม่ไม่ได้ ไม่ได้หวือหวาฟู่ฟ้าแต่ก็ดูดีดูดูมีความเป็นสุภาพชน <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าดึงดูดไหมก็ บางคนก็ชอบนะอืมเรียบเรียบเป็น normal normal อะไรหน่อยนะก็ประมาณเนี้ยบางคนก็ชอบ แต่สำหรับผมผมมองว่าเออก็ดูน่าเชื่อถือดีดูแบบ เรียบง่ายดีนะครับ อ่า เรื่องต่อไปเรื่องของความรัก มีคนคนบอกว่าสองห้าเนี่ยเมื่อวานเมื่อวันก่อนคุยกับท่านหนึ่งในในใน ในวงการนี่แหละก็ถามว่าสองห้านี่นารีอุปถัมภ์จริงไหมผมจะบอกให้ว่าสองห้าเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่นารีอุปถัมภ์นะผู้ชายใช้ก็เป็น บุรุษอุปถัมภ์นะ คือเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน ชอบช่วยคือถ้าถ้าเป็นใจใจเองอยากจะอยากจะช่วยหรือจะรับผิดชอบอะไรก็จะช่วย นึกออกใช่ไหม ผู้หญิงใช้ถ้าบอกว่าผู้หญิงใช้สายเปย์ผู้ชายใช้ก็สายเปย์ครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณอย่าเข้าใจผิดว่าถ้ามีสองห้าแล้วโอ้ผู้หญิงจะมา คือมันมีโอกาสได้เพราะว่าคนที่มันผู้ชายที่ดูแลเอาใจใส่ ในสังคมไทยเขามองว่าเป็นคนที่รักครอบครัวไง นึกออกใช่ไหมมันมองคือมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมด้วยแต่ว่าตัวเลขเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้ว เขาสะท้อนแนวทางของคน ผู้หญิงถ้าเกิดว่าทำเงี้ยตั้งใจทำรักสามีรักลูกรักครอบครัวผู้ชายรักสามีรักภรรยารักลูกรักครอบครัวเงี้ย ผู้ชายกับผู้หญิงมองต่างกันผู้หญิงมองเป็นแม่ศรีเรือนส่วนผู้ชายมองเป็นหัวหน้าครอบครัว คราวนี้ไอ้คำว่าหัวหน้าครอบครัวที่ดีมันเหมือนถูกยกขึ้นมายกยอดว่าเออดีนู่นนี่นั่นเขาเลย แปลกันว่าเออมีโอกาสที่จะมีใครใครเห็นผู้ชายแบบนี้ก็คงจะเข้ามา แต่กว่าจะเป็นผู้ชายแบบนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าคุณโคตรขยันเลยนะ <laughs> คุณก็โคตรเหนื่อยเลยนะนึกออกใช่ไหมเออไม่ใช่ว่ามีแล้วมันจะโอเคขนาดนั้นไม่ใช่ว่าเอาจำคำสั้นๆแล้วมาพูดกันอะไรเงี้ย คุณเข้าใจแนวทางก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้สั่งส่วนตัวผมชอบไหมผมชอบนะทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย ชอบคนขยันไง <laughs> คนขยันคนตั้งใจเวลาจะจีบจะเจอใครอะไรอย่างเงี้ย ก็โอ้โห คือนั่งรอได้นานๆถ้าเขาชอบใครเขารอได้เขามีความอดทนน่ะฉันชอบของฉันอะไรเงี้ยส่วนถ้าเป็น คนที่เราจะไปจีบเขาเนี่ยไม่ยากครับหาเหตุผลดีๆ คุยกันพูดจากันดีๆก็โอเคแล้วนะครับรวมกับบุคลิกที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย ครับถ้าแนวแบบไม่หวือหวาสบายๆ normal normal ก็ก็เป็นนี้ก็โอเคสำหรับเรื่องความรักนะครับ อ่ะส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงิน เรื่องหาก็ระดับหนึ่งอ่า ก็มีแนวทางที่หาชัดเจนรายได้ก็ปกติธรรมดาไม่ได้หวือหวาอะไรแต่ก็ไม่ได้ขัดสนนะครับแต่เรื่องเก็บนี่ดิ ผมชอบนะคนที่มีแนวทางชัดเจนแบบนี้ถ้าจะเก็บนะอยู่แน่นอนครับอยู่แน่นอนผมชอบมากถ้าแบบว่า มีความชอบของส่วนตัวของผมนะผมว่า ทั้งมีรูปแบบชัดเจนทั้งรู้ว่าต้องใช้จ่ายอะไรแล้วก็แบบ มันเป็น fix ว่าเอออันนี้ต้องใช้นี่อันนี้ต้องใช้นี่อันนี้ต้องใช้นี่ คือ fix ขนาดนี้มันจะออกก็คงยากนะครับแต่แต่เรื่องหาอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าเลขหกเลขแปดอะไรพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเรื่อง เรื่องเก็บเนี่ยโอเคเลยนะครับอ่านี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้สนใจไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางช่อง YouTube ยังไงพรุ่งนี้ก็มาเป็นเลขกลุ่มไหนแล้วมาพบกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ